สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะเป็นงานจาก Demon Slayer นะฮะกับตัวของงาน Grandista กับตัว Inosuke นั่นเองนี่ซึ่งจะเป็นตัวที่ 3 ของลายนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็นิ่งไปเลยนะฮะ3ตัวแล้วเขาไม่รู้จะออกอีกหรือเปล่าด้วยอันนี้คือจะเป็นหน้ากล่องนะครับอันนี้เป็นด้านข้าง อันนี้เป็นด้านหลัง อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งแล้วก็ด้านบนกับด้านล่างนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่ามา นี่ ตัวข้างในนะครับในกล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ แล้วจะมี bubble มาชิ้นหนึ่ง ตัวนี้นะครับจะมาเป็นถุงถุงเดียวนะครับเขาจะแบ่งมาเป็นมีหัวมีตัวมีดาบ2อันแล้วก็มีฐานให้นะฮะทั้งหมด5ช่องแบบนี้ นี่ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่าครับ ตัวฐานนะครับจะเป็นออกก้อนน้ำเงินน้ำเงินดำๆนะน่า จะเป็นออกน้ำเงินเข้มนะครับอันนี้จะเป็นก้อนค้ำแบบนี้นี่ แล้วก็ จะมีดาบนะฮะ2เล่ม นี่จะเป็นตัวดาบ2เล่มแบบนี้ นะครับ นี่ แล้วก็ตัว ก็คือจะมาเป็นตัวเต็มๆนะฮะอันนี้จะไม่ได้มีแยกส่วนครึ่งบนครึ่งล่างแต่เขาจะแยกส่วนหัวมาให้ตัวสีกล้ามเนื้อเนี่ยเขาจะลงเป็นโทนเรียบๆนะฮะไม่ได้มีไฮไลท์ตามร่องหรือว่าอะไรตัวนี้ก็จะเป็นขนออกสีน้ำตาลนะฮะเก็บรายละเอียดค่อนข้างโอเคอยู่จะเป็นขนน้ำตาลแล้วก็เป็นกางเกงสีน้ำเงินรองเท้าก็จะเหมือนเป็นขนสัตว์แบบนี้ นะฮะ ตัวนี้เขาจะไม่ได้ไฮไลท์สีเลยนะฮะจะเป็นสีเพียวๆโดดๆมาเลย นี่ ชึบแล้วก็มีส่วนหัวนะฮะหัวเขาจะห่อ bubble มาด้วยนะ นี่อันนี้จะเป็นหัวที่ห่อ bubble มา โอ้ย นี่หัวก็คือจะเป็นหัวหมู นะฮะอันนี้เขาจะให้เป็นหัวหมูก็คือตามในการ์ตูนเลยมีชมพูนะฮะหูก็จะมีไฮไลท์สีชมพูออกมานิดหน่อย ตาก็จะเป็นสีฟ้ามี2 layer ข้างในนะฮะแล้วขนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้จะเป็นเรียบๆนะด้านบนแต่ว่าจะมาเป็น รายละเอียดขนอยู่ด้านข้างแบบนี้จริงๆตรงนี้น่าจะให้หัวเปลี่ยนมาอีกหัวหนึ่งเนอะไม่น่าให้แต่หัวหมูมาเลย ก็คือนี้ก็คือเสียบเข้าไปธรรมดาปกติเลยจะเป็นด้านยืนข้างนะฮะแล้วก็มีดาบ2เล่ม ตัวดาบจะมีเดือยที่ไม่เหมือนกันนะฮะซ้ายขวาเขาจะแยกสลับกันมานะฮะให้ลองสังเกตดีๆ นี่ ก็จะเป็นลักษณะประมาณตัวนี้ถ้าไม่ ใส่ฐาน ยืนได้นะฮะนี่ไม่ต้องใช้ฐานสามารถยืนได้เอง นะครับ ส่วนขาก็ถ้าล็อกก็จะยืนง่ายขึ้นนะฮะ นี่แบบนี้ ชุดอันนี้เดี๋ยวเราหมุนให้ดูแล้วกันนะ น่าจะเตี้ยกว่าหน่อย ชุบ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะฮะตัวงาน Grandista นะฮะจากเรื่อง Demon Slayer ซึ่งเป็นตัวที่3เนาะของลายนี้ก็ทำออกมาได้โอเคอยู่ตัวนี้ นี่หมูป่าเขาไม่ใส่เสื้อก็เลยดูอาจจะดูผอมเพรียวกว่า2ตัวที่มันออกเสื้อฟูๆเนาะ นี่ตัวนี้นะฮะความสูงเนี่ยมันจะอยู่ที่ 25 เซนอะ ประมาณ 25 เซนนะฮะถึงปลายหูตรงนี้ก็ถือว่าไซส์มาตรฐานของ Grandista อยู่แล้วเนาะประมาณ 25 เซน นี่ คือตอนนี้ลายเนี้ยเนี่ย มันนิ่งไป สักพักแล้ว ไม่ได้มีเปิดพีตัวใหม่หรือว่าอะไรเลยทีนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะออกตัวใหม่หรือเปล่านะฮะแต่อย่างว่าฮะดราก้อนบอลนารูโตะวันพีซก็นิ่งไปหมดเลย ไม่มีเปิดตัวไหนตัวใหม่นะฮะมีแต่ทำเนโรออกมาก็เราต้องมาลุ้นอีกทีนึงว่าจะมีมาหรือเปล่านะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำสีมังงะด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปลุ้นอีกทีนึงตอบไม่ได้เลยนะฮะอันนี้ โอเคฮะวันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูที่ช่องของ OHHO TOYs ของเรานั่นเองถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ